เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงซูรุปากากันอีกเช่นเคยวันนี้พบกับผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เรามากับเกม Wild Bounty Showdown หรือว่าเกมกำนันสาวกับคาวบอยหนุ่มคาวบอยหนุ่มกำนันสาวเรียกอะไรก็เรียกเรียกไปเถอะนะเอาเกมนี้จริงๆมันมีหลายชื่อมากมันแล้วแต่คนเรียกนะนี่แหละที่ผมชอบของวงการ พี จี คือ แต่ละคนจะคิดชื่อแบบที่ตัวเองจำได้อะออกมาแล้วก็มาคุยกันนะมาขอกันว่าแบบเอ้ยพี่ขอเกมนี้หน่อยขอเกมนั้นหน่อยบางทีเราก็ไม่รู้แล้วมันชื่อเกมอะไรนะแม้กระทั่งบางทีที่ผมเล่นผมยังไม่รู้เลยว่าชื่อเกมจริงๆมันชื่ออะไรนะบางเกมจริงๆนะท่านผู้ชมโอเควันนี้เรามากับคอนเทนต์ทุนสิบเอ็ดบาทเท่านั้นท่านผู้ชมหลังจากจบจากทุนห้าสิบห้าบาทไปนะเราก็เข้าสู่สั้นขั้น advance สุดๆเลยท่านผู้ชม กับทุนสิบเอ็ดบาทนี่คือโคตร advance แล้วเราเล่นแบบ bet ท่วมตลอดนะบอกเลยเราไม่เล่น bet bet เล็ก bet น้อยเด็กเล็กเด็กน้อยเขาเล่นกันนะแบบนั้นนะเราจัดแบบ bet ท่วมตลอดเลยมาพร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรุปากากันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดลิงก์อ่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงในทุกวันแล้วกันเนาะขออนุญาตแล้วกันนะผู้ชม bet ละสองบาทเช่นเดิมเช่นเคยเหมือนกับที่เล่นไปเมื่อเกมเกมอะไรวะ เบเกอรี่โบนันซ่านะจัดไปเลยฮะทุนท่วมท่วมสอง bet สองบาทดิไม่ใช่สอง bet ฮัลโหลสองบงสอง bet อะไรโถบ้าบอคอแตก บ้าบอจริงๆไปเลยฮะจัดไปแล้ว bet ท่วมท่วมครับ bet ไปเลยฮะ อย่าไปกลัวนะท่านผู้ชมเราแบบ เราไม่ต้องกลัวอะไรอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าเราแบบชิลไงท่านผู้ชมนี่ไงนี่ไงมาอยู่ครับมาอยู่แล้วคูณสองแตกมาแบบนี้แล้วตามไปที่คูณสี่ที่คาวบอยหนุ่มครับผมคูณแปดที่ปืนมาแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าปลอดภัยครับ โอ้โหเนี่ยดูเอาท่านผู้ชม ผมนี่มันสายชิลโชว์ skill เหนืออยู่แล้ว มาฮะ ไหลต่อไปแบบนี้แล้วมาอีกวะล่ะเอ้ยมีสิทธิ์ว่ะท่านผู้ชมมีสิทธิ์ว่ะผมบอกเลยว่าโคตรจะมีสิทธิ์นะ แล้วมาที่คูณแปดแบบนี้คูณสิบหกว่ะ ขออนุญาต stop bet ไว้ก่อนเลยฮะ เออเออมาดิมาดิมาดิ งงนี่ครับงงนี่ครับแตกมาได้ไงหมายถึงกูเนี่ยงงนี่ครับไอ้เหี้ยมาไงวะ โอ้ขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยกันแล้วแน่นอนครับแน่นอนเราอย่าไปกลัวฮะเราใส่ให้ bet ท่วมไปเลยฮะเราใส่ให้ bet ท่วมไปเลยฮะ เราใส่ให้ bet ท่วมไปเลยฮะกลัวอะไรอะครับท่านผู้ชม จนตอนนี้คือเราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว bet ร้อยมาแล้วโอ้โหคูณสิบหกมาอีกครับคูณสามสองที่หมวกแล้วคูณหกสี่ที่คาวบอยหนุ่มและกำนันสาว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เฮ้ย จริงหรือเปล่า นี่ไงรวมเป็น สองหมื่นสี่พัน กับอีก เก้าสิบห้า บาทครับ โอ้โหอย่างชิวนะท่านผู้ชมอย่างชิวนะผมบอกเลยแล้วแตกมาคูณสองช็อตนี้ฮะ แตกมาคูณสี่ฮะ แตกมาคูณแปดอีกรอบอีกเอาดิอะ เอาดิอะสุดจัดขนาดนี้แล้ว โอ้โหเงินรางวัล super mega ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทครับ เอาอยู่เอาอยู่แล้ว scatter มาอีกครับเอ้ย เอามาดิถ้าแตกเยอะผมยอมซื้อต่อเลยอะมา แตกเยอะผมยอมซื้อต่อเลยอะ แตกเยอะแบบยอมซื้อต่อเอาอีกยาวๆเลยนะยาวๆแบบยาวๆจริงๆอะ โอ้โหบอกแตกร้องแตกเยอะไอเวนเหลือสามครั้ง เหลือสามครั้งร้องแตกเยอะ โอ้โห แถวบ้านเรียกเกลือกำจัดครับช็อตนี้ คูณสิบหกมาเอ้ยได้ลุ้นอยู่แล้วคูณสามสองนี่หมวกเก้าพันหกหรอ ถือว่าแตกเยอะหรือยังท่านผู้ชมแบบเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่มาซื้อก็ซื้อ ไม่ได้ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วครับไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว เราเรียกว่าเหลือเหลือตอนนี้เราเรียกว่าเหลือเหลือผมบอกเลย มาดิขออนุญาต stop ไปก่อนนะ แล้วเอ้ยแตกอยู่แตกอยู่ยังสารแนแตกคูณสองมาครับผมแล้วคูณสี่ไหม โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตๆที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทครับผม มาดิไม่ได้กลัวแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย มันเรื่องขี้บะติ๋วครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีพี่ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะครับสามารถดูชมคลิปของพี่เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตแตกจนแบบอ๋อพอแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยเชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะสามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นโคตรจะเยอะผมบอกเลยรับรองไม่ผิดหวังจริงๆครับผมขออนุญาตกลับเข้าสู่เกมกันต่อแล้วเหลือเจ็ดหมุนแต่ไปก่อนเก้าร้อยหกสิบบาทครับซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่า ยังอยู่ฮะ ยังไม่มีทรงฮะคูณสิบหกมาเอ้ยเริ่มมีทรงว่ะคูณสามสองหมวกมาแบบนี้ สามหมื่นแปดพัน เชี่ย คูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีก เก้าพันหกร้อย ครับ เอาดีมา เอาดีมาถ้ามันจะแตกโหดขนาดเนี้ย ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจุดเก้าเก้าครับผมเฮ้ย จริงปะเนี่ยเอาอีกเหรอ โหดจัดท่านผู้ชมโคตรโหดโคตรอันตราย ห้าหมื่นอ่ะ ไม่ได้แตกกันง่ายๆนะเว้ย แน่นอนนะผู้ชมจะบอกว่าอยู่ฝีมือก็ไม่ได้ ฝีมือก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าแบบบางทีมันอยู่ที่ bet ที่เราแบบค่อยๆเลื่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็แบบอยู่ที่ดวงเราด้วยคือเราไม่ได้ชัวร์ว่าเอ้ยกูกดครั้งนี้กูแตกแน่นอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดไปเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมอย่าไปคิดมากนะ โอเค ขยับ bet ละสองร้อยเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ไหววะไม่ไหววะ อยากโดนอะอยากโดนอะ อยากโดนอะ อยากโดนอะเดี๋ยวได้โดนจริงหรอกไอ้สัส โอ้ยโทษครับคำหยาบเยอะเหลือเกินนะคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยติดเหลืองติดแดงขึ้นมาทำยังไงเนี่ยโอ้โห ไม่มาให้จริงเหรอ bet สองร้อยอ่ะ คูณสองมาอยู่แล้วคูณสี่ที่คาวบอยหนุ่มดอกนี้คูณแปดโอ้สวยงาม เอาเรื่องครับเอาเรื่อง โอ้โหหนึ่งหมื่นห้าร้อยเลยเหรอ พอแล้วพอแล้วเป็นสุดท้ายพอแล้วจะปิดคลิปแล้วท่านผู้ชม แล้วมาว่ะหมวกคูณสองที่คาวบอยกับกันมันสาวสี่พันบวกคูณสี่ไปฮะ คูณแปดดอกนี้ที่ขวดเหล้าแล้วคูณสิบหกที่ A บวกหมวกครับผมหนึ่งพันหนึ่งหมื่นไปอีก โอ้โห เรียบร้อยครับผมปิดคลิปอย่างสวยงามจริงๆครับผมโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะอย่าลืมเลยนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรุปากากันด้วยนะครับผมอย่าลืมเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะต้องลงในแต่ละวันนี้นะ ใครที่อยากให้พี่เล่นเกมไหนอยากให้พี่ทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครอยากได้เกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี ครับผม